สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเอเลดี้ผีแดงในช่วงของเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันอีกแล้วนะจ๊ะ โอเคมาต่อกันที่ดีลของแฟรงกี้เดยองละกันนะก็ยังคงเป็นเรื่องเป็นราวของการต่อรองราคากันอยู่นั่นแหละจากที่เมื่อวานมีการนำเสนอไปแล้วนะคะว่าบาร์ซ่าเนี่ยออกมากระซิบกระซาบผ่านสื่อไปแล้วนะว่าต้องการจบค่าตัวที่85ล้านปอนด์รวมทุกอย่างแล้วนะจ๊ะไม่จบราคานี้ก็ไม่คุยแล้วแหละทีนี้ทางแมนยูเองเนี่ยก็ยังคงยึดมั่นกับทิศทางที่จะไม่ยอมจ่ายค่าตัวที่มันสูงเกินจริงเพราะว่าฉันเจ็บมาเยอะแล้วจะนายจ้าและได้มีการมองหานะคะกองกลางคนอื่นๆเอาไว้แล้วด้วยนะระหว่างที่คุยกับดิวเดยองเนี่ยเผื่อเอาไว้แหละว่าหากตกลงกับบาร์เซโลนาไม่ได้อะนะล่าสุดมีประเด็นเพิ่มเติมว่าลาปอต้าเองก็กำลังแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินของสโมสรกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวค่ะว่าจะรู้ผลได้ภายในสัปดาห์หน้านะคะแล้วก็อาจจะมีผลกระทบกับดีลของเดยองได้นะอันนี้เป็นยังไงก็เดี๋ยวลองดูกันละกันอย่างไรก็ตามนะคะก็มีการระบุจากแหล่งข่าวแล้วโอ้เยอะแยะไปหมดนะคะคนนี้ค่ะเป็นการระบุจากแหล่งข่าวในฮอลแลนด์นะคะเขาเชื่อว่าค่าตัวของเดยองเนี่ยถ้าจบที่68ล้านปอนด์บวกกับ add-on อื่นๆเนี่ยน่าจะปิดได้สำเร็จนะส่วนเอริกเทนฮากเองนะคะก็ต้องการให้การเซ็นสัญญากับแฟรงกี้เดยองเนี่ยจบอย่างรวดเร็วที่สุดนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเนี่ยจะต้องการเตรียมทีมให้พร้อมก่อนทัวร์ pre-season นะแล้วก็ไม่ต้องการให้เรื่องการซื้อขายนักเตะมันมีความยืดเยื้อ ก็อยากให้จบภายในสัปดาห์หน้าแหละทีนี้มาดูเรื่องของแอนโทนีกันบ้างที่มีข่าวกับแมนยูเหมือนกันนะคะปีกของอาแจกตัวสำคัญคนนี้นะคะก็มีข่าวมาในช่วงนี้ว่าแมนยูเนี่ยยื่นไปแล้วที่45ล้านยูโรตาอาแจกเองนะคะก็ตั้งค่าตัวไว้อยู่ที่60ล้านยูโรเอเย่นของแอนโทนีเองนะคะก็มีการเดินทางมาที่ยุโรปแล้วนะคะเพื่อพร้อมรับข้อเสนอจากทุกทีมแต่สุดท้ายแล้วจะได้ลงเอยกับแมนยูไหมก็ยังเป็นเรื่องที่ไม่อาจคาดเดาได้นะคะว่าเอาจริงๆเนี่ยแมนยูเองก็มีปีกอยู่แล้วหลายคนนะคะบินกันพับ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 เลยนะคะทีนี้มันก็อยู่ที่เทนฮากกันแหละว่าจะมีแผนการอย่างไรเพราะสำคัญที่สุดของทีมเราตอนนี้ก็ต้องมิดฟิลด์เนาะเพราะว่ายังไงมันอ่อนแอมันนานแล้วนะตำแหน่งนี้โอ้ใจมันอ่อนแอโอ้ใจมันอ่อนแอ ทีนี้นะคะแมนยูก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะหน้าเป้าคนอื่นๆอีกนะคะหลังจากถอยจากดิวนูนเยสมาแล้วเนี่ยก็ไปมีข่าวเชื่อมโยงนะคะทั้งเอ็นคุนคูจูดเบลลิงแฮมคาลาซิสแต่ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนใดๆนะคะในส่วนของเอ็นคุนคูนั้นก็ออกมาพูดอย่างชัดเจนแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยต้องการจะอยู่กับอาร์เบไลป์ซิกต่อไปในฤดูกาลนี้นะคะและจะมีค่าฉีกสัญญาในช่วงของซัมเมอร์หน้าเนี่ยถึง60ล้านยูโรเลยนะนอกเสียจากว่ามันจะมีดีลสุดพิเศษเซอร์ไพรส์แบบบ้าคลั่งจริงๆอันนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ปิดท้ายกับ ดาร์วินนูเยส จบกับลิเวอร์พูลแหละ ฟาบริซิโอ โรมาโนออกมาบอกแล้วนะ Here we go โอเคด้วยค่ะตัวที่68บวก17ล้านปอนด์สัญญาอีก5ปีตามนี้เอมี Instagram นะคะ Facebook TikTok YouTube ภายใต้ชื่อ Lady ผีแดงโอ้เยอะแยะไปหมดยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะเลือกใครที่อยากพูดคุยกับเอเป็นการส่วนตัวก็ add Line มาได้ที่ @lady99 นะคะทุกคนมีความคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย